แต่แบบปลามันครับ
ครับ
ผมขี่ไปโอ้แต่เสียดายใบมันเนาะ
ผมใช้ฝอยไปประมาณ10รอบแล้วครับจนนัดกันนัดจนวิ่นแล้วครับ
ครับ
ฝนชุกพี่มาบ่ได้ดอกยังบ่ได้เฮ็ดครับซื้อเขาบ่ได้ กากแป้งยังบ่ได้ครับฝนชุกผมเดี๋ยวสาธิตแล้วผมโทรหา ผมก็นัดทีมไปจนทีมเมื่อยแล้วครับ อยากมาเบิ่ง
ครับมันคือไม่เลยครับแห้งเมื่อไรอากาศร้อนเลยแห้งขึ้น
อ๋อตัวมีตัวเลเวลอยู่ใน
แล้วก็
ครับ
ท่านต้องการให้เซลล์เย็นมันหลาย
ระบบน้ำวน หรือว่าน้ำมัน
เฮ็ดยามเช้า แล้วก็ทิ่มไว้ตอนแรกเขามาฉีดใส่ก็ดีครับจังซี่มันสิเฮ็ดให้แบบหัวเชื้อมันหลายไหมครับคันบ่ฟ้าวคันฟ้าวก็30นาที
ครับ จริงๆเขาใส่เห็ดกับหยังมาก่อนครับ
คันเฮาบ่ฟ้าวมันก็สิลอยขึ้นมาเรื่อยแหละครับสูงประมาณ10 เซน
หลายเลยเลย
อาจารย์ครับ
ครับ
จริงๆตัวนี้เขาเห็ดกับผลิตภัณฑ์อย่างมากหมายถึงว่าเขาจะเอาไปใส่อย่างก่อนที่อาจารย์จะ
ขนมปังเฮากินนี่ครับ
โอ้
ครับ อยู่ มันมีอยู่ไอ้เป็นขวดน้อยๆอยู่โลตัสไอ้เพจอยู่ที่ว่ากุดชุ่ม
หมายถึงเป็นยีสต์
ครับแต่ว่ามันบ่พอมันน้อยบ่พอกันใส่หรอกครับยามนี้
ขนมปังมาด้วยครับ
ของนาสุธีก็แล่นมาเอา101มาได้แน่บ่ได้แน่ครับเพราะว่า101เข้าไปแย่งกันใส่
อืม